คือต้องตั้งหลักกันนะ
ค่ะ
คือไอ้กองเชียร์นางไอ้แบกรัฐบาลนะ คุณฟังผมดีๆคือถ้าทำวิธีตรงไปตรงมาเนี่ย ปัญหาวันนี้มันจะได้เกิดอ่ะ
อืม
คือหมายความว่าถ้ามันเป็นจริงตามที่พูดอ่ะ
ว่ามันดีต่อเขาที่เขาส่ง
ถ้าถ้าบังคับไปก็ต้องลากดิ
อ่า
อันนี้ก็เดินไปดีก็ คนสี่สิบกว่าคนอ่ะ คุณก็เปิดให้สื่อมายืนแถลงนะครับและตัวแทนเนี่ยนะครับมาแถลงกันเลยว่า
อ่าเราตัดสินใจที่จะทำแบบนี้อ่า
นี่นี่ หมายถึงว่าในส่วนของ
ด้วยเหตุผลนี้
ของชาวอุยกูร์เอง
ค่ะ
ทางการจีนทางการไทย
อ่า
นะครับองค์กรสิทธิ์ทั้งหลายคุณจะไปเถียงอะไรเขาอยากจะกลับบ้าน
อ่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยถ้าเป็นไปตามที่พูดอ่ะ
ค่ะ
คนก็ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
นะครับและประเทศไทยเองเราก็ไม่ต้องถูกสหรัฐกับญี่ปุ่นเตือน
ค่ะ
นะครับเรื่องระวังการก่อการร้ายเนี่ย
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยและสุดท้ายเนี่ยจำปากผมว่านักท่องเที่ยวจีนนั่นแหละจะนะครับก็จะจะไม่จะไม่มาตามตัวเลขอย่างที่ควรจะเป็น
ค่ะ อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าเนี่ยการตัดสินใจเนี้ย ถ้ามันเป็นไปตามที่คุณพูด
ค่ะ
แล้วคุณไปหาเรื่องทำไม คุณก็ตรงไปตรงมาไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่ะ
โลกมุสลิมเขาก็เข้าใจ
อืม
องค์กรสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหา น้ำหน้าอย่างอเมริกาญี่ปุ่นมันจะมันมาเตือนเตือนนักท่องเที่ยวคนของเขาได้ยังไงว่าต้องระวังการก่อการร้าย แต่เพราะนี่ครับไอ้ศิลปะบางอย่างเนี่ย นะครับคือคุณจะเชียร์อย่างขาดสติเข้าไป
ค่ะ
แต่ว่าไอ้รัฐบาลที่คุณเชียร์อยู่นั้น ถ้าเขามีสมองก็จะไปทำแบบนี้ ก็เห็นกันอยู่แล้วว่ามันสุ่มเสี่ยง นะครับการท่องเที่ยวนี่ก็เห็นแล้วสองชาติ
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไอ้โรคแทรกต่างๆนั้นเนี่ย ถ้ามันเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดฝันสนามบินนราธิวาสจะต้องไปไปถึงก่อนสองชั่วโมงอะ
อืม
และจะไปแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย นะครับว่าปีหน้าจบแล้วปีนี้จะเห็น แล้วแล้วมาทำเรื่องนี้ทำไม
อืม
แล้วก่อนเทศกาลรอมฎอนด้วยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ว่าเนี่ย นะครับคุณกับทางการจีนองค์กรสิทธิวีต่างๆและผู้ข่าวต่างประเทศในประเทศ ทำเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหมมันก็ดี
เปิดเผยตั้งแต่แรก
ก็นี่ไงก็ไอ้ที่คุณทำวันเนี้ย
อืม อืมฝ่ายค้านหรือสื่อถามนายกตอนเช้าเนี่ยยังเหมือนปัดปัดอยู่เลยจนจีนเขาได้แถลงว่าส่งมาแล้วจริงๆค่ะ
คือหมายความว่าเนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้ตอนปลายที่กำลังทำอยู่เวลาเนี้ย มาทำที่ตอนต้นอ่ะ มาทำไอ้ไอ้ไอ้ตอนตั้งแต่อยู่ที่ซอยสวนพลูจนกระทั่งถึงสนามบินอ่ะ เป็นบรรยากาศของความสุขทั้งหลาย มันจะมีเรื่องมีราวอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนไทยอย่าเชียร์จนกระทั่งหน้าโง่ คือคุณไปหาเรื่องได้ยังไงก็คือหมายความว่าถ้ามันเป็นจริงตามที่ว่านี้